สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูนะครับสวนเกษตรนะครับ วันนี้ เป็นโซนที่ทำระบบน้ำนะครับ เพื่อใช้ในการปลูกหญ้า นะครับ โซนนี้คาดว่าจะปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ เป็นหญ้าที่ค่อนข้าง รีวิวแล้วว่ามีโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับ ตรงโซนนี้ก็มีบริเวณพื้นที่ประมาณสักประมาณ 2 ไร่ นะครับ2ไร่ นะฮะก็กะว่าจะปลูก ตอนนี้ก็เดินระบบน้ำครับ ตอนนี้ใช้ระบบที่เรียกว่าระบบน้ำพุ่งนะครับ เทปน้ำพุ่งนะครับ เห็นไหมครับ เทปน้ำพุ่งสวยงามครับพุ่งสวยงาม ตอนนี้ใช้เทปน้ำพุ่งตัวนี้นะครับ ระยะทาง นะฮะก็ส่งมาจากนู้นหอสูงไกลๆด้านนู้นนะครับ ที่เป็นเห็นหลังคานะครับวาวๆนะฮะทางนู้นนะครับ ทางนู้นเลย นะครับ จากนั้นก็ใช้ไดโว่1นิ้ว วัตต์ก็น่าจะประมาณ330 วัตต์นะครับ ส่งน้ำจากโซนนู้นนะครับ ผ่านท่อ 2 นิ้วแล้วก็มาลดเป็น นิ้วครึ่งนะครับ จากนั้นก็วางระบบน้ำนะฮะเห็นระบบน้ำไหมครับตอนนี้ นะฮะระบบน้ำ นะฮะ ตอนแรก วางแผนว่าจะวางตามแนวยาวนะครับ ก็คิดว่ามันคงจะยาวเกินไปเพราะระยะเส้นทางจากตรงจุดนู้นต้นทางจะถึงตรงไปทางจุดนี้เนี่ยมันประมาณ 90 เมตรนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ นะครับ มาเดินเป็นน้ำเมนนะครับ เพื่อที่จะเผื่อสำหรับแปลงถัดไป ได้นะครับ ตัวนี้แปลงถัดไปได้ก็ทำวาล์วกั้นไว้ นะครับ ก็ ตัวปอเทืองนะฮะเส้นนี้ตอนนี้กำลังบำรุงดินอยู่เพราะแปลงนี้ แต่เดิมแล้วปลูกข้าวมาก่อน แต่ว่าปลูกข้าว ไม่ค่อยได้ผลดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะเกิดแค่ครึ่งแปลง เพราะน้ำไม่ค่อยมีดินไม่ค่อยดี นะครับ ก็เลยต้องบำรุงดินกันก่อนนะครับ โดยการตอนนี้ ลง ปอเทืองครับปอเทืองปอเทือง นะตอนนี้กำลังลงกำลังขึ้นนะครับเพราะหว่านไป แล้วก็ขึ้นปอเทืองนะครับปอเทืองปอเทืองเห็นไหมครับ ต้นเล็กๆนี่นะฮะปอเทือง ก็หว่านไปแล้วนะครับ ในแปลงนี้ นะก็หว่านเรียบร้อย ก็เลยเอาน้ำลงให้นะครับ ก็ใช้ระบบเทปน้ำพุ่งนะครับสังเกตนะครับ กระจายดีนะครับ แล้วก็ได้รัศมีประมาณสัก รัศมีก็ประมาณสัก4 เมตร นะครับ ผมใช้ท่อ นะฮะ นิ้วครึ่งนะครับต่อ จากนั้นก็ประยุกต์นะครับเป็นข้อรถนะครับตามทางรถ1นิ้วเพราะเทปน้ำพุ่งนี่ไซส์ก็คือ1นิ้ว แล้วก็วาล์วนะครับ1ตัว แล้วก็ต่อเทปน้ำพุ่งรัดด้วย cable tie ออกไป นะครับ น้ำก็พุ่งดีนะครับ รัศมีคร่าวๆก็ซ้ายขวาก็รวมแล้วก็ 4 เมตรนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ 4 เมตร นะครับ ก็สามารถรดน้ำได้แปลงใหญ่น่าดู ยิ่งถ้าเราเปิดจำนวนน้อยลงนะครับ น้อยวาล์วลง แรงพุ่งก็จะเยอะขึ้นนะครับ แรงพุ่งก็จะเยอะขึ้น เดี๋ยวลองทดสอบให้ดู นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบให้ดูซิ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดวาล์ว หนึ่งตัว ลง ปึ๊บ เทปน้ำพุ่งก็จะรัศมีก็จะสูงขึ้น นะครับ เป็นรัศมีเยอะขึ้น เป็น 4 เมตรเต็มนะครับ สูงและสวยงามมากนะครับ อันนี้สูงและสวยงามมาก นะครับ ก็เต็มจริงนะครับ เต็มจริง ระบบน้ำก็ยาวไปเลยนะครับ ต่อด้วยท่อนิ้วครึ่ง ยาวไปเรื่อยๆนะครับ ยาวไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ทำสเต็ปนี้นะครับ ลงทุนเส้นนี้ ใช้ท่อ 20 ท่อน ท่อนละ 86 บาท นะครับ 82 ก็ 16 ประมาณ 1,600 นะครับ เทปน้ำพุ่งก็ 3 ม้วน ที่จริงก็ 2 ม้วนครึ่ง ม้วนละ 400 ก็ตก 800 นะครับ แล้วก็วาล์วน้ำ วาล์วน้ำ วาล์วน้ำ วาล์วน้ำพร้อมข้อต่อนะครับ ประมาณ 20 ตัว 20 ชุด นะวาล์วน้ำอย่างนี้นะครับ วาล์วน้ำ 1 นิ้วกับข้อต่อ นิ้วครึ่งลดเหลือ 1 นิ้ว 20 ชุดก็ผมก็ตกประมาณ 1,100 นะครับ ชุดข้อต่อ นะครับ ก็หมดประมาณนี้ รวมแล้วแปลงนี้ทั้งหมดก็ลงทุนระบบน้ำ ประมาณก็เป็น 1,600 บวกกับ 1,000 นะฮะ แล้วก็บวกอีก 800 นะครับ 1,600บวก 1,000 ก็ 2,600 บวกอีก 800 ก็เป็น 1,600 บวก 1,000 เป็น 2,600 แล้วก็บวกอีก 800 เป็น 3,400 ครับ เส้นนี้ทั้งหมดรวมท่อนะครับ 3,400 บวกกาวอีกสัก 200 แล้วกันนะครับ เป็น 3,600 ได้ระบบน้ำสำหรับ 2 ไร่ นะครับ ชุ่มๆเลยครับ ชุ่มๆเลย นะครับ ตัวไดโว่ข้างบนขับไฟ กินไฟไม่เยอะครับ เดือนหนึ่งไม่เคยเสียไฟเลยนะครับ ไม่เคยเสียค่าไฟเลย แสดงว่า หน่วยค่าไฟไม่ถึง นะครับ แต่ระบบน้ำเต็มครับ เปิดน้ำค่อนข้างจะเกือบทุกวันนะครับ หรืออาจจะเปิดบ้างเว้นบ้าง นะครับ แต่แปลงข้างบนก็คือเปิดทุกวันอยู่แล้ว แสดงว่าไม่ค่อยกินไฟ นะครับ ตัวนี้ ก็ เดี๋ยวรอมาดูกัน ตอนที่หญ้านะครับ ไม่ใช่เอาตอนปอเทืองเกิดก่อนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูนะใครสนใจนะให้ มาดูระบบน้ำได้ก็มาที่ใกล้ๆโรงงานน้ำตาลนะครับ เลยบ้านเมืองกลับมานะครับ เส้นไปโรงงานน้ำตาลนะครับ บุรีรัมย์ ก็ วันนี้คงพอเท่านี้ครับ สวัสดีครับ